ศึกชิงเจ้ายุทธภพที่รอคอย
勝つなオラだ。うわ
อันติของซุนโกคู
オラのすべてをこの剣にかける。
ทวงไปเลย ก่อนรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆ หรือกดถูกใจเพื่อสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่ง และคอมเมนต์ใต้คลิปคนอื่นๆจะได้เห็นคลิปมากขึ้น หากยังไม่ทำรบกวนหน่อยเถอะครับ ขอบคุณครับ หมดเวลาขายของแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน พอดีผมไปเจอโหมดการต่อสู้แบบกำหนดเองขึ้นมานะ แล้วผมก็เลยสร้าง ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ที่คิดถึงขึ้นมานะครับ ก็คือตอนที่โกคูเขาไปเจอกับเทนชินฮังนะฮะ ซึ่ง ก็ใช้เวลาเหมือนกัน ใช้เวลาในการตัดต่อเนาะ ตัดต่อในเกม นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะ เออ ก็เลย ก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมา ทีนี้ ทีนี้เราจะลองไปดูไหมว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เอาล่ะ รอบถัดไปเราจะได้ชมการแข่งขันที่สนุกขนาดไหน เก่งมากที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้ ผู้ต่อสู้คนสุดท้ายคือฉันคนนี้ อย่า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  ถ้าเอาชนะฉันได้ก็จะชนะเลิศนะ เก่งไม่เบาเลยนี่นะ ซุนโกคูปะทะเชนทินฮัง เร็วจนบรรยายตามไม่ทันเลยล่ะครับ อ่า ศึกชิงเจ้ายุทธภพที่รอคอย จริงๆอยากจะได้คำว่าที่คิดถึงเนาะ แต่มันไม่มีนะ มันก็เลยได้คำนี้ออกมา เราลองไปเล่นกันดูครับ อย่า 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 หมับเขาให้แหละ เออ โอ้ย จับเก่งเหลือเกิน เปิดหมัดลวงตา โอเค
こっちでした。こっちでした。
อ่า กันได้ครับ โอ้ยปล่อยพลังขึ้นต่ำไม่โดน หลบได้ครับ โอ้ยดาบอีกแล้วอะไรวะ ลอยไม่ได้นะครับตัวครูตอนเด็ก โอ้ย ปืนใหญ่พลังจิต แบบใหม่ด้วยเพราะว่า เพราะมันเป็นภาคนี้เนาะเราก็ทำได้แค่นี้
見えた。うわええほら、こっちの番だ。
เอ๊ะ
と、へへ、じゃんけん
ผมมองยืด
ちゃん。
นี่คิดถึงมากครับ หมัดกรรไกรค้อนกระดาษนะฮะ ก็จบกันไป เจอกันใหม่นะบาย โอเคครับลองดูอีกรอบถ้าสมมุติว่าเราแพ้เราจะเป็นยังไง นะฮะ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูถ้า
勝つなオラだ。
ถ้าอันติของซุนโกคู
オラのすべてをこの剣にかける。
ทวงไปเลย เราต้องแพ้ นะครับ
しまった。絶対
ทำเป็นทนไหว อ๋อมันการให้อัตโนมัตินะครับถ้าเปิดท่านี้ อุ้ย โอ้โห signature จัด แต่ต่อยโดนอยู่ เดี๋ยวก็หาว่าล้มมวย เออ ใช้ใช้ห่างฟัน เออ มันไม่โดนหรอวะ ใช่ไหม ต่อยสักทีต่อย ต่อยเถอะ ต้องชาร์จรอนะ ชาร์จรอมันจะได้ต่อย ฮะ เอื้อ ฝีมือห่างชั้นเกินไปก็ไม่สนุกสินะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะ หาทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันก็ยังมีอีกหลายหลายตอนเนาะที่เราที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ไม่มีใน ใน Dragon Ball ตัวนี้นะครับ งั้นวันนี้สวัสดีครับ